ครับเดี๋ยวดูวิดีโอนะครับ เป็น Mighty-x ตอนเดียวปี 97เจ้าของเดิมใส่พวงมาลัย power มาด้วยครับ เดิมรถเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มาทำเป็นสีขาวมุกเนี่ยคานตัวเลขยังอยู่ครบรถเดิมๆ เนี่ยพวงมาลัย power นะครับ รถแห้งๆดีครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังนะครับ มีแม็กไลเนอร์ครบ ภายในก็เย็บเป็นสีส้ม เครื่องติดดีครับ เครื่องดี เดินเรียบนิ่มเครื่องเกียร์ช่วงล่างใช้งานปกติเลยครับ โดยรวมรถสวย ฟิล์มติดใหม่นะครับ ก็ใส่เป็นเบาะแยกมาครับ โอเคนะครับขออนุญาตดับเครื่องครับ